สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องความตาย
เป้าหมายหลักๆของเราวันนี้ก็คือเอ่อมาลองสกัดประเด็นสำคัญสำคัญดูนะครับ จากเนื้อหาชุดนี้ ว่าด้วยเรื่องชีวิตหลังความตาย การเผชิญหน้ากับความตาย แล้วก็เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งที่เราทำในตอนนี้กับสิ่งที่จะเกิดตามมา
ค่ะ เปิดเรื่องมาก็น่าสนใจเลยนะคะ เป็นเรื่องชายสองคน คนหนึ่งชื่อลาซารัส เป็นคนยากจนมากๆเลย กับอีกคนเป็นเศรษฐี รวยมากแต่ไม่มีชื่อบอกไว้นะคะ พอทั้งคู่ตายไปเนี่ย เอ่อ ปลายทางต่างกันเลย
ครับ ต่างกันยังไงครับ
คือลาซารัสได้ไปอยู่กับอับราฮัม
อ๋อครับ
ส่วนเศรษฐีไปอยู่ในที่แดนทรมานค่ะ มันก็สะท้อนเรื่องการใช้ชีวิตก่อนตายเนี่ยนะคะ
ครับ ประเด็นแรกเลยที่เน้นมาก ๆ ก็คือความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่เอ่อเลี่ยงไม่ได้เลย
จริงที่สุดเลยค่ะ อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ รวยจนมีชื่อเสียง เป็นคนธรรมดา เอ่อ สุดท้ายก็ต้องเจอการไปงานศพอย่างที่ในเนื้อหาบอกมันก็เหมือนช่วยเตือนเรานะคะ ให้คิดว่าเออชีวิตที่เหลืออยู่เราจะใช้ยังไงให้มันมีความหมายอะค่ะ
ใช่ครับ ค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย เออพอมองแบบนี้การที่เราเข้าใจว่าความตายมันเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ก็ควรจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นไม่ประมาทอะไรแบบนั้นครับ
ค่ะ จากเรื่องที่ว่าหนีไม่พ้นนะคะ เนื้อหาก็พาไปดูอีกมุมหนึ่งเลยคือสำหรับผู้เชื่อเนี่ย ความตายกลับเป็นสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่ายอมรับได้
อืม
อันนี้น่าสนใจนะคะ มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยคือคนทั่วไปอาจจะรู้สึกเหมือนถูกเอ่อถูกลากไปสู่สิ่งที่น่ากลัว
ครับ นึกภาพออกเลย
แต่สำหรับผู้เชื่อกลับมองว่าความตายเหมือนกันถูกจูงมือกลับบ้าน
อ๋อ จูงมือกลับบ้าน
ใช่ค่ะ ไปหาพระเจ้าเพราะเขามีความเชื่อเรื่องเอ่อการไถ่โทษบาปแล้วได้รับการอภัยแล้ว
ตรงนี้มีอุปมาเสริมด้วยนะครับ น่าสนใจมาก เล่าถึงผู้ชายสองคน เจอความตายเหมือนกัน คนแรกนี่คือกลัวมาก พยายามหาหมอหายาเอ่อยื้อสุดชีวิตเลยแต่สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวก็ถูกพาไปอยู่ดีแต่อีกคนนึงกลับเอ่อต้อนรับความตายอย่างสงบเลย
อืม ค่ะ แล้วมุมมองถัดไปที่เนื้อหานำเสนอก็น่าสนใจอีกนะคะ คือเรื่องที่ว่าความตายเนี่ยมาตรงเวลาเสมอ ไม่ได้มาเร็วไปหรือว่าช้าไปนะคะ มีการอ้างอิงว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดอายุของแต่ละคนไว้แล้ว
ครับ ซึ่งนัยสำคัญก็คือเอ่อเนื้อหาเขาอยากจะสื่อว่าให้วางใจในจังหวะเวลาของพระเจ้า เหมือนชาวนาที่รู้ว่า เออ ข้าวสุกตอนไหน ควรจะเก็บเกี่ยวตอนนั้น ไม่ต้องกังวลหรือไปตั้งคำถามอะไร
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วเนื้อหาก็ยังเน้นด้วยว่า การตายของผู้ที่เอ่อใช้ชีวิตในทางที่ถูกต้อง หรือที่เขาเรียกว่าธรรมิกชนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามีความสำคัญในสายตาพระเจ้ามากๆนะครับ
ค่ะ และประเด็นสุดท้ายอันนี้น่าประทับใจนะคะ คือบอกว่า ความตายของผู้เชื่อนั้นมีเกียรติเสมอ แม้ว่าเอ่อเวลาผ่านไปชื่อเสียงบนโลกความทรงจำต่างๆ อาจจะเลือนหายไป ขนาดชื่อทวดเราเอง บางทีเรายังจำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริง ตรงเนี้ยเขาก็ชัดเจนนะครับว่ามันไม่ใช่เกียรติยศชื่อเสียงแบบทางโลกที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ
แต่มันเป็นเกียรติในมิติฝ่ายวิญญาณ คือการได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น สมเกียรติในสวรรค์ ถึงแม้งานศพบนโลกอาจจะดูเอ่อเรียบง่ายเล็กๆ น้อยๆ แต่ในการกลับบ้านที่ยิ่งใหญ่ มีการเฉลิมฉลองรออยู่ครับ
ค่ะ งั้นพอจะสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันวันนี้นะคะ
ครับ
จากเนื้อหานี้มุมมองเรื่องความตายของผู้เชื่อ ก็คือความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน เลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ยอมรับได้ไม่น่ากลัว มาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ แล้วก็เอ่อเป็นการจากไปอย่างมีเกียรติ
ครับผม แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดไว้นิดหนึ่งนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่จะทำให้การจากไปของเรานั้น มันมีความหมายหรือมีเกียรติในมุมมองของแต่ละคน อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่เอ่อน่าสนใจให้เราได้ลองขบคิดกันต่อได้นะครับ